14 ปีนี้ปองเรียนรู้อะไรบ้างปองว่าเรื่องนี้จะเอามา adapt ใช้กับงานพิธีกรงานพูดหรืองานของคุณที่ดูอยู่ก็ได้นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Pingpong Lab Talk มาค่ะวันนี้เราจะมาในหัวข้อของ 10 เรื่องที่เราได้เรียนรู้จากการทำพิธีกรมาตลอดระยะเวลา 14 ปีนะทุกคนตอนนี้ก็คือปีที่ 14 เข้าปีที่ 15 แล้ว ปองอ่ะ list มาแล้ว 10 เรื่องที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะเดี๋ยวเราขอทาลิปแป๊บมาค่ะคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะคะฟังเป็นพอดแคสต์แบบสบายๆกันไปได้เลยนะคะมาเริ่มต้นเล่าให้ฟังก่อนว่าเริ่มทำอาชีพพิธีกรตั้งแต่อายุเท่าไหร่ทำได้ยังไงจะแบบสรุปสั้นๆเลยนะเพราะว่าถ้าให้เล่ายาวๆเนี่ยเล่าได้เช่นเดียวกันแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวทุกคนจะไม่มีเวลาฟังคือบองอ่ะเริ่มทำพิธีกรเอาแบบไม่จริงจังก่อนนะคะเริ่มโฟนครั้งแรกเลยจริงๆน่าจะประมาณอายุ15 15 16ค่ะก็คือไปเป็นเด็กแจกใบปลิวเนาะแล้วก็ได้ค่าตัววันละ250 บาทแล้วตอนนั้นเนี่ยปองก็ไปเห็นพี่พิธีกร MC อะไรอย่างเงี้ยเขาไปทำแล้วก็ไปถามเขาได้ค่าตัววันละเท่าไหร่เขาก็บอกว่าได้มาวันละ 1,500 น้อยเนอะเขาพูดกับปองคำนี้ปองจำได้เลยปองก็เลยแบบปักหมุดเลยว่าฉันจะต้องเป็น MC เป็นพิตตี้ให้ได้เพราะว่าค่าตัวมันเยอะเยอะกว่าเด็กเด็กแบบแจกใบปลิวอะนั่นแหละแล้วก็ได้โอกาสในการแบบเริ่มโฟนแต่ว่ายังไม่ได้ค่าตัวนะตอนนั้นคือเหมือนเพิ่งฝึกก็ได้แค่แบบวันละ300อะไรอย่างเงี้ยค่ะ300 250ก็จะอยู่ประมาณเนี้ยเนาะก็แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเวทีได้ฝึกแล้วหลังจากนั้นก็ฝึกมาเรื่อยๆจนประมาณสัก18ค่ะปองก็เลยไป cast งานกับโมเดลลิ่งเริ่มมีคนแบบส่งงานให้เริ่มไป cast งานกับโมเดลลิ่งแล้วก็พอมาเรียนมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพใช่ไหมคะก็ไปวิ่ง cast งานกับโมเดลลิ่งเยอะมากเลยตามบอร์ดตอนนั้นก็จะมีไลน์แล้วแต่ว่ายุคที่ปองเริ่มทำยังเป็น BB อยู่เลยก็จะรู้เลยว่าอายุเท่าไหร่เนาะมันก็ยังเป็น BB อยู่เลยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีไลน์แล้วเขาก็จะมีบอร์ดงานกันเราก็จะแบบวิ่งไป cast ตามที่ต่างๆนู่นนี่นั่นเราก็จะเริ่มมี contact ลูกค้าเยอะขึ้นแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจากพิธีกรค่าตัววันละแบบงานแรกปองเลยนะปองได้ประมาณ500 800ประมาณเนี้ย จนตอนนี้ก็ หลายหลักละ <laughs> ว่าขออนุญาตไปบอกจนนี้ก็สามารถ up ความสามารถและการ up ค่าตัวได้หลายบาทแล้วนะคะแล้วก็ทำมาประมาณสักตอนนี้น่าจะ14 ปีแล้วต้องบอกว่ามันเป็นงานที่มันเป็นอิคิไกของปองเป็นงานที่ทำให้ปองสร้างรายได้สร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินได้แล้วปองทุกครั้งที่ปองทำปองก็ยังมีความสุขมี passion กับมัน14 ปีนี้ปองไม่เคยหมด passion เลยถามว่ามีท้อบ้างไหมท้อแต่ว่าไม่เคยหมด passion กับมันเลยละกันค่ะอันนี้เล่าให้ฟังก่อนว่ามาทำงานพิธีกรได้ยังไงอะไรยังไงแล้ว14 ปีนี้ปองเรียนรู้อะไรบ้างปองว่าเรื่องนี้จะเอามา adapt ใช้กับงานพิธีกรงานพูดหรืองานของคุณที่ดูอยู่ก็ได้นะคะมันได้หมดเลยลองดูคืออาจจะเอาไปใช้สักข้อ2ข้อก็ได้หรือจะเอาไปใช้ทั้งหมดปองก็ไม่ว่านะคะอย่างแรกที่ปองได้เรียนรู้เลยนะคุณภาพงานเท่ากับคุณภาพเงินอย่างที่ปองบอกว่าปองเริ่มมาตั้งแต่ค่าตัววันละ500 800อ่ะแล้วแบบวันที่ปองรู้ว่าคนเนี้ยเอ้ยได้ค่าตัว 2,500 3,000 ปองก็อยากจะไปยืนอยู่จุดนั้นน่ะสิ่งที่จะทำให้ปองอัพจากค่าตัววันละ800ไป 1,200 ไป 1,500 ไป 3,500 ไป 4,000 มันคือความสามารถที่ลูกค้าต้องรู้สึกว่าคุ้มในการจ่ายแล้วจ่ายแล้วเขาต้องรู้สึกว่ามันไม่แพงอ่ะมันคุ้มอ่ะแล้วจากไอ้ยากที่สุดคือจาก 3,500 4,000 ไปแตะหมื่นแตะ 20,000 อย่างเงี้ยทุกคนมันค่อนข้างยากแต่ความสามารถประสบการณ์ grooming ทุกอย่างมันต้องไปในทิศทางเดียวกันอย่างที่ปองบอกอะค่ะว่าคุณภาพงานเท่ากับคุณภาพเงินแล้วปองใช้ระยะเวลาในการพัฒนาคุณภาพงานของปองปองกล้าพูดเลยว่าปองไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาคุณภาพงานเลยไม่เคยคือพัฒนาตัวเองอยู่ทุกๆวันทุกๆวันเพื่อให้เป็นพิธีกรที่เก่งขึ้นในงานของลูกค้าเราพัฒนาตัวเองอยู่แบบเรื่อยๆจริงๆนะคะอยากฝากให้ใครหลายๆคนที่เพิ่งเริ่มนะคะจริงๆมีน้องมาโทรหาปองทักมาใน IG มาปรึกษาปองค่อนข้างเยอะเรื่องแบบ หนูเพิ่งเริ่มทำยังไงดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เอาข้อแรกไปก่อนเน้นคุณภาพงานทำงานออกมาให้ดีแล้วเดี๋ยววันหนึ่งคุณภาพเงินมันจะตามมาเองมันจะเป็น budget ที่เรารู้สึกว่าโหเรารับแล้วเราแบบ สบายใจพอใจ happy เนาะอันนี้ข้อแรกไปต่อที่ข้อที่2จริงๆเมื่อกี้ก็พูดกันเกิดในข้อแรกไปแล้วนะคะคืออย่าหยุดพัฒนาตัวเองแม้แต่วันเดียวห้าม คือมันมีท้อมีหยุดมีอะไรอย่างเงี้ยได้บ้างแหละเนาะพักผ่อนได้ไม่ติดนะคะแต่ว่าสิ่งที่ปองอยากให้ทำคือบางคนอ่ะพอเป็นพิธีกรพอยิ่งทำมานานๆ5ปีอ่ะ5ปีอัพไปแล้วอย่างเงี้ยมันจะเริ่มเรียกว่าจุดอิ่มตัวก็แล้วก็มีความแบบ จะเรียกว่าอีโก้นิดนึงก็ได้ว่าฉันเก่งแหละอะไรแบบเนี้ยปองก็เคยอยู่จุดนั้นนะเคยอยู่จุดที่มีอีโก้ค้ำคออะไรเงี้ยแต่ว่าโชคดีที่เป็นคนที่รู้ตัวเองไวแล้วก็ยังเป็นคนที่รักการพัฒนาตัวเองอยู่เสมออันนี้แบบเป็น nature แบบส่วนตัวเลยอะมันทำให้ปองอะลงคลาสเรียนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคลาสเรียนพัฒนาบุคลิกภาพคลาสเรียนการพูดปองเรียนภาษาอังกฤษอะต่อเนื่องแบบไม่พักเลยคือเรียนหยุดหยุดหยุดเรียนเรียนเรียนมาแบบนานมากแต่ว่าเรียนมาแบบต่อเนื่องไม่พักเลยนี่น่าจะแบบเข้าปีที่3ปีที่4แล้วอะค่ะนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนนี้ปองพูดภาษาอังกฤษได้ระดับหนึ่งแล้วกันอาจจะไม่ได้ expert มากไม่ได้แบบ native speaker แต่ก็สามารถทำงานพิธีกรได้สื่อสารกับลูกค้าได้แต่มันเกิดจากการที่ปองไม่หยุดเลยสักวันปองขี้เกียจปองท้อปองเหนื่อยมันยากอะไรเงี้ยแต่ปองก็แค่ต้องทำอ่ะปองไม่หยุดเลยปองมีวินัยกับตัวเองแล้วกันในเรื่องการเรียนภาษาแล้วก็เรื่องการแบบมันรวมไปถึงหลายๆเรื่องด้วยนะการดูแลหุ่นเพราะว่าเถียงไม่ได้ว่างานพิธีกรมันก็จะต้องมี grooming ที่ดีมีภาพลักษณ์ที่ดีอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็นอกจากนี้คือพัฒนาในเรื่องของ skill การพูดการปองเรียนแม้กระทั่งเรื่องการหายใจการเลือกใช้เสียงแล้วก็มานั่งตกตะกอนกับตัวเองทุกอย่างอะไรแบบเนี้ยเพื่อให้เราแบบเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของแต่ละงานและเอาไปพัฒนาในงานต่อไปเราจะกลายเป็นคนที่พัฒนาขึ้นอยู่เรื่อยๆอะแล้ววันหนึ่งที่แบบอย่างที่ปองบอกอะพอลูกค้าจ้างเราแล้วเรากล้า quote budget ไปในราคาที่มันค่อนข้างสูงแต่ลูกค้าพูดกับเราว่า มีลูกค้าพูดกับปองจริงๆว่ารู้สึกว่าค่าประสบการณ์ที่จ่ายปองอ่ะมันยังน้อยไปด้วยซ้ำอันนี้คือเป็นสิ่งที่ปองอ่ะดีใจมากเลยนะเพราะว่าเวลาปองเป็นคนทำงานปองให้ร้อยเกิน 100% อยู่แล้วกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยคือสิ่งที่ลูกค้าจะสัมผัสได้แล้วมันก็จะย้อนกลับไปข้อแรกเราได้คุณภาพงาน เราก็จะได้คุณภาพเงินแต่คุณภาพงานมันจะมาได้ก็ต่อเมื่อเราไม่หยุดพัฒนาตัวเองแล้วก็ข้อที่3ค่ะ สิ่งที่ปองเรียนรู้จากการทำพิธีกรมาตลอดระยะเวลา14ปีข้อนี้คืออาชีพนี้สร้างคุณค่าและแรงบันดาลใจมากกว่าที่เราคิดจริงๆคือหลายๆคนน่ะยิ่งเป็นยุคปองในแบบช่วงที่เริ่มต้นเนาะพอมันมีคำว่า MC Pretty อ่ะมันจะแบบมีการด้อยค่าไม่ว่าจะด้อยค่ากันเองในวงการหรือว่าถูกคนภายนอกตัดสินจากข่าวจากอะไรก็แล้วแต่พริตตี้เป็นเมียน้อยนู่นนี่นั่นอะไรใดๆแต่คุณรู้ปะการเป็นพริตตี้ MC ได้อะแม่งโคตรต้องใช้ไม่รู้แบบ multi กี่ skill อะไหนจะจำสคริปต์ไหนจะต้องยืนนานไหนก็จะต้องสวยผิวก็ต้องดีคือต้องฉลาดสวยและฉลาดถึงเป็นได้อาชีพเนี้ยคือเห็นไหมมันใช้หลายความสามารถมากปองเลยอยากจะบอกว่าใครที่คิดว่ากำลังจะเริ่มต้นเข้ามาในสายงานนี้นะคะหรือว่าทำอยู่แล้วอยากให้ตระหนักคุณค่านี้เยอะๆว่าอาชีพเนี้ยมันสร้างคุณค่าและแรงบันดาลใจให้กับอะไรอีกหลายๆอย่างคุณค่าในที่นี้ของปองคืออาชีพเนี้ยมันเป็นแบบ meaning of my life อะคือมันสร้างทุกอย่างให้ปองจริงๆหรือแม้กระทั่งโอกาสอะไรที่ปองได้มาปองก็ได้มาเพราะว่าปองอะมี skill จากอาชีพนี้ skill จากการพูดหรือการไปแบบส่งต่อแรงบันดาลใจอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะมาทำช่องแบบนี้หรือว่าเวลาไปเป็นวิทยากรนะคะก็ได้มาจาก skill การพูดทั้งหมดเพราะฉะนั้นข้อนี้ปองเลยสารตะได้นะคะว่าอาชีพนี้จริงๆมันทรงคุณค่ามากๆมันสร้างคุณค่าแล้วมันส่งต่อแรงบันดาลใจมากกว่าที่ปองคิดเยอะเลยอันนี้ปองวัดจาก feedback ที่ปองได้จากแบบไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนที่มาเรียนหรือว่าเวลาปองไปสอนหรือคนที่ติดต่อมาหลังไมค์ในช่องนะคะลูกค้าเองที่จ้างปองไปทำพิธีกรและข้อต่อมานะคะอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆเป็น skill พิเศษที่เราจะได้ในการทำอาชีพนี้ถ้าคุณทำนานมากพอคือ skill การเป็นเป็ด <laughs> การเป็นเป็ดจริงๆคืออาชีพพิธีกรนะคะมันคืออาชีพเป็ดอะเอาง่ายๆเลยคือเราจะต้องรู้กว้างอาจจะต้องลึกในเรื่องของการพูดการเป็นพิธีกรการคุมคิวบนเวทีนู่นนี่นั่นแต่เราไม่ต้องไปรู้ลึกในเรื่องของลูกค้าขนาดนั้นอย่างเช่น Deep Data เรื่อง Cloud Technology AI วันนี้ทำแต่เราอะจำเป็นจะต้องรู้กว้างแล้วประมวลผลได้ไวมี skill การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีหูตาเราต้องไว เนี่ยเห็นไหม skill เป็ดอะ skill ที่มันทำได้หลายอย่างหูตาไวจดจำไวว่าข้อมูลลูกค้ามีอะไรบ้างสินค้าลูกค้ามีอะไรบ้างมี skill รอบตัวไม่ว่าจะเป็นแต่งหน้าทำผมบุคลิกภาพที่ดีขับรถอะต้องขับรถเป็นหรือว่าแม้กระทั่ง skill การแบบพูดคุยกับลูกค้าการ blend อารมณ์การสร้างบรรยากาศการคุมคิวคุมเวลา การฟังจับประเด็นถามตอบอะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่พิธีกรต้องมีและ skill พวกนี้มันเป็น skill เป็ดอะ skill เป็ดที่เราต้องรู้กว้าง คือมันไม่ต้องไปรู้ deep detail อะไรมากแบบคนที่เขา specialist เฉพาะด้านแต่เราต้องรู้กว้างเพื่อให้เรามีข้อมูลไปเชื่อมโยงกับงานนั้นๆที่เราจะไปพูด แล้วก็แบบเหมือนไปอธิบายให้เขาฟังได้ หรือแม้กระทั่งถ้าเราต้องไปแบบถามวิทยากรไปพูดอะไรอย่างเงี้ย เราจะจับประเด็นได้ไวเพราะความรู้กว้างเราเยอะ อันนี้เป็น skill สำคัญนะคะที่อาชีพพิธีกรมันฝึกให้ปองตลอดเลยในระยะเวลา 14 ปี มันเลยทำให้ปองกลายเป็นคนที่รู้กว้าง รู้ลึกแค่บางเรื่อง ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ไปทำงานนะ นี่สารภาพเลย บางเรื่องคือรู้ผิวเผินมากๆ แต่ว่าเราก็จะมีการทำการบ้านไปก่อนให้งานของลูกค้าออกมา smooth ที่สุด อันนั้นก็ยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่ เพราะฉะนั้นจงเป็นเป็ดคุณภาพที่รู้กว้างแล้วอธิบายได้เข้าใจง่าย อันเนี้ยมันจะเป็น skill ที่ทำให้เราสามารถรับงานได้หลากหลายประเภทด้วยนะคะ remark ไว้เลยว่าจะต้องใช้เวลานะคะ ทุกคนไม่ใช่แบบเริ่มแล้วมันจะทำได้เลย คือมันต้องค่อยๆ อาศัยเก็บสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆ แต่ว่าระหว่างนั้นย้อนกลับไปก็คือพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ มันยังไงก็จะเป็นได้อยู่แล้ว เป็นเป็ดที่รู้กว้าง เป็นเป็ดที่แบบเป็ด professional อ่ะ เข้าใจไหมเออ เป็นเป็ดแบบนั้นน่ะ อ่ะ แล้วข้อต่อมาเมื่อกี้จริงๆมีปองมีการแตะๆไปหน่อยนึงแล้วนะคะ จริงๆเราต้องขอบคุณอาชีพพิธีกรนะ เพราะว่าอาชีพพิธีกรอะทำให้ปองยังสวย <laughs> ไม่มีใครชมคือฉันชมตัวเองนะคะ แต่ว่าเพราะว่าการทำอาชีพพิธีกรน่ะมันก็ทำให้ฉันยังต้องดูแลตัวเองอยู่ไงเธอ ฉันก็จะอ้วนไม่ได้เนาะอ้วนเกินไปไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าอ้วนผอมผิดอะไรนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเราเป็นหน้าเป็นตา เราเป็นเหมือนพรีเซนเตอร์แบรนด์อะเวลาเราไปแบบ ยืนพูดอยู่บนเวทีในนามตัวแทนของแบรนด์นี้ องค์กรนี้มันก็ความสวยอะมันเถียงไม่ได้appearance ภายนอกอะเราถูกตัดสินตั้งแต่ 7 วินาทีแรกแล้ว แล้วคนตัดสินที่ภาพลักษณ์กันแบบ 55% ซึ่งมันเยอะมากๆ หน้าที่ของพิธีกรที่ดีคือจะต้องดูแลตัวเองให้สวย grooming ให้ดี เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยปองทำคลิปแยกไปแล้วนะคะ ลองไปดูเสื้อผ้าหน้าผมเอาให้เป๊ะเนอะเอาให้เป๊ะตั้งแต่แบบที่บ้านไปถึงงานแล้วสวยเลย ไปแบบดาราท่านหนึ่ง feel แบบ you are superstar เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้ ทุกคนลองไปดูคลิปอื่นๆของปองนะ ปองว่าปองมั่นใจว่ามันมีสาระความรู้ค่อนข้างเยอะแล้วเอาไป adapt ใช้ได้อะไรเงี้ยค่ะ บางทีความสามารถอะอาจจะเท่าๆกัน แต่อีกคนนึงได้ค่าตัวหลักพัน อีกคนนึงได้ค่าตัวหลักหมื่น เพราะว่าอีกคนนึงอะเขา grooming มาดี อันนี้แบบประสบการณ์ใกล้ตัวเลยนะรุ่นพี่ปองใกล้ตัวหลายคนเป็นแบบนั้นมาก บางคนยังอยู่ค่าตัวหลักพัน แต่บางคนอะค่าตัวหลักหมื่น หลักแสนก็มี จากการแค่เขาเลือกใช้ชุดเป็น เลือกวางจังหวะการพูดได้ดี เลือกการแม้กระทั่งการเดิน การยิ้ม การวางบุคลิกภาพให้เข้ากับแบรนด์เขาอ่านเกมขาดอะว่าลูกค้าต้องการอะไร แค่นั้นนะลูกค้ายอมจ่ายหลักหมื่น อันนี้มันเป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนมองข้าม แต่อยากจะบอกว่าแค่ความสามารถอย่างเดียวมันไม่เพียงพอนะคะ เราเก่งได้แต่เราต้องสวยด้วย performance เราต้องแน่น เอาให้แบบจึ้งโซจึ้งเดินมาแล้วลูกค้ารู้สึกแบบเออ สวยจึ้งเงี้ยเอาแบบนี้เลย ข้อที่ 6 ค่ะทุกคนอันนี้เป็น skill สำคัญที่ใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้นานมากนั่นก็คือเรื่องของการบริหารเวลาและก็การบริหารเงินค่ะขอมัดรวมมาไว้ข้อเดียวกันนะคะคือการเป็นพิธีกรของปองอะตลอดระยะเวลาหลายกว่าปี <laughs> ตลอดระยะเวลา10กว่าปีเนี่ยมันทำให้ปองอะสามารถจัดการเวลาส่วนตัวได้ดีขึ้นเพราะว่าเราเป็นฟรีแลนซ์เนาะถ้าเราจัดการเวลาไม่ดีก็คือบรรลัยทันทีนะคะแล้วทำให้ปองเนี่ยเป็นคนตรงต่อเวลามากขึ้นปองสารภาพเลยว่าในวัยเด็กจนโตปองเข้าเรียนสายตลอดปองเป็นคนที่แบบ สายอะแบบไม่ค่อยตรงต่อเวลาไม่ค่อยให้ความสำคัญแล้วก็เอาเปรียบเวลาคนอื่นอันนี้เป็นข้อเสียของปองเลยนะแต่ว่าพอเรามาทำงานพิธีกรเริ่มศึกษาเริ่มดู case study เริ่มมีรุ่นพี่เริ่มมีไอดอลเริ่มดูว่าเขามีวินัยยังไงนอกจากพูดเก่งแล้วเขาทำอะไรอ๋อเขาไม่เคยมาสายเขามาก่อนเวลาด้วยซ้ำเขาเผื่อเวลาเขานู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนปองนะคะที่แบบบ่นตลอดเรื่องเนี้ยมันทำให้ปองอะค่อยๆพัฒนาตัวเองเรื่องเวลามาเรื่อยๆจะมีการเผื่อเวลาเผื่อรถติดนู่นนี่นั่นแล้วจะพยายามแบบ ไปให้ถึงทันลูกค้าหรือไปก่อนสัก10นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบเผื่อวนหาที่จอดรถเผื่อรถมันติดไฟแดงเผื่ออะไรที่มันไม่ขึ้นในแมปอะเยอะแยะไปหมดอุบัติเหตุแล้วเรามีเวลาเหลือมันเลยทำให้ปองอะสามารถจัดการเวลาได้ดีทั้งในเรื่องงานแล้วก็เวลาส่วนตัวกลายเป็นคนที่ manage เวลาได้ดีมากขึ้นและรวมไปถึงเรื่องของการ manage เงิน manage เงินสำหรับปองอะคือมันเป็นอะไรที่ยากเนาะตอนเด็กๆเราทำงานมาเราก็ใช้ทำงานมาเราก็ใช้ทำงานมาเราก็ใช้ปองสารภาพเลยว่าปองทำงานมาเป็น10กว่าปี เงินเก็บปองน้อยมากนะทุกคนเป็นหนี้ต่างหากก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยฟังคลิปก่อนหน้าเนี่ยคลิป Vision Board อะลองไปฟังก็ได้แต่ว่าคือณตอนเนี้ยหลังจากแบบที่ปองมาสาระตะกับตัวเองได้ประมาณ2ปีมาเนี่ย มันเปลี่ยนเลยนะเรื่องการเงินปองจัดการการเงินได้ดีขึ้นปองมีเงินเก็บเยอะมากขึ้นแล้วก็ไม่รู้สึกผิดเวลาที่จะใช้เงินกล้าลงทุนกับตัวเองเวลาที่จะซื้อชุดทำงานหรืออะไรที่มันแบบแพงๆอ่ะหลักพันอ่ะหรือซื้อกล้องทำงานอย่างเงี้ยหรืออะไรที่มันเป็นเรื่องของการแบบลงทุนในตัวเองไปลงคลาสเรียนเป็นหมื่นเป็นแสนนะปองก็ลงมาแล้วเนี่ยคือมันจะแบบไม่ได้มานั่งรู้สึกผิดแต่มันจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าไหมได้เอามาใช้ต่อไหมมันก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้ปองอะค่อยๆเรียนรู้และก็ต้องเรียนรู้แม้กระทั่งว่าพอเราเป็นฟรีแลนซ์นะคะเราจะ manage จัดการการเงินยังไงให้มันแบบให้มันวน loop พอดีมันไม่ใช่พนักงานประจำที่เรารู้ว่า30เงินเดือนออกมีเงินใช้แล้วมันไม่ใช่แบบนั้นแต่แบบบางทีเงินเข้าวันที่1ไปเข้าอีกทีวันที่8ไปเข้าอีกทีวันที่15มาอีกที20แล้วแบบพอเงินเข้ามาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เข้ามาใช้ไปเข้ามาใช้ไปแต่ว่าสำหรับปองปองไม่ใช่ถ้าใครอยากจะให้มาทำคลิปเรื่องของการ manage การเงินเดี๋ยวปองมาทำคลิปแยกให้นะคะคลิปนี้เล่าให้ฟังก่อนว่ามันได้อะไรบ้างแล้วกันอ่ะ2เรื่องหลักๆตรงนี้แล้วก็เรื่องต่อมาค่ะหลายๆคนอ่ะคิดว่าเป็นพิธีกรมันแบบเป็น feel เหมือนดาราท่านหนึ่งใช่ป่ะอินฟลูเอนเซอร์ฉันจะต้องแบบเด่นดีดังโดดเด่นเพราะฉันยืนอยู่บนเวทีฉัน outstanding หรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ปองเรียนรู้ได้นะทุกคนปองเคยคิดแบบนั้นสารภาพเลยค่ะในวัยที่มันเด็กกว่านี้ปองเคยคิดแบบนั้นปองเคยคิดว่าเอ้ยยิ่งแบบตอนปองได้รายการทีวีแรกๆอ่ะฉันสวยฉันเด่นฉันดีฉันดังฉันปัง แล้วความที่หายก็บังเกิดขึ้นคือมันกดดันตัวเองมันแบบมันทะนงตนอีโก้มันยิ่งใหญ่แต่ขอบคุณตัวเองมากๆที่มันเป็นแค่แป๊บเดียวแล้วมันรู้ตัวเองไวอะทุกคนแล้วก็ดันไปเจอ ข้อความหนึ่งเป็นหนังสือของท่านพุทธทาสนะคะปองก็อ่านแล้วท่านก็เขียนไว้ประมาณว่าเป็นข้อความสั้นๆว่าไม่ต้องเด่นไม่ต้องดีไม่ต้องดังแค่เป็นคนที่มีประโยชน์ที่สุดก็พอ ประโยคนี้ปองจำเข้ามาใส่หัวใจใส่หัวสมองแล้วสอนลูกศิษย์ด้วยนะสอนทุกคนปองแชร์ลิงก์หมดเราเป็นคนธรรมดาที่สร้างประโยชน์ในหน้าที่การงานอันเนี้ยคือมันทำให้ปองอะรู้สึกว่าการเป็นพิธีกรของปองอะคือเราจะต้องแบบให้ใจลูกค้าหรือง่ายๆเลยนะทุกคนคำจำกัดความง่ายๆคือการมี service mind มันคืองานบริการงานหนึ่งเราจะต้องมี service mind คิดเสมอว่าหน้าที่เราเนี่ยจะสร้างประโยชน์อะไรให้กับลูกค้าไม่ได้คิดว่าเราจะไปเอาประโยชน์อะไรจากลูกค้าเราจะทำให้เขาชอบเราเราจะทำให้เขา จ้างงานเราต่อนะเราจะทำเพื่อให้เขาพอใจทำเพื่ออะไรก็แล้วแต่ whatever ที่เข็มทิศมันชี้เข้าหาเรา no สำหรับปองพิสูจน์มาแล้วตลอดระยะเวลา14ปีนี้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เข็มทิศนี้มันชี้ประโยชน์นี้มันชี้ไปหาลูกค้าคิดเผื่อลูกค้ามี service mind ที่ตั้งใจจะบริการงานนู่นนี่นั่น ตั้งใจทำเพื่อประโยชน์ของลูกค้าจริงๆสุดท้ายแล้วลูกค้าก็จะกลับมาจ้างเราต่อให้ค่าตัวเราแพงแค่ไหนลูกค้าก็จ้างเพราะลูกค้าซื้อในใจเราซื้อ service mind ซื้อความทุ่มเทซื้อความรักในงานที่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะให้เขาได้ และข้อต่อมาจริงๆแล้วมันไม่ได้มีใครสนใจเราขนาดนั้นได้ยินบ่อยใช่ไหมอันเนี้ยคือมันไม่ได้มีใครสนใจเราขนาดนั้นจริงๆอะพอเราอยู่บน stage นะคะหรือว่าเป็นพิธีกรอยู่หน้าบูธเอาแบบเล็กๆก่อนก็ได้หรืออะไรเงี้ยเราก็จะแบบเฮ้ยคนนั้นจะมองฉันยังไงคนนี้จะคิดกับฉันยังไงคนนั้นคิดกับฉันยังไงนะคือมันเยอะไปหมดอะทุกคนมันมีแต่ยิ่งวัยปองเด็กๆมันจัดการตัวเองไม่ได้ชุดความรู้มันยังไม่มากพออะไรเงี้ยมันก็จะแบบเฮ้ยคนนั้นต้องคิดกับฉันอย่างนี้แน่เลยคนนี้คุยลูกค้าต้องไม่ชอบคือแบบบางทีเห็นลูกค้าจุ๊บจิ๊บคุยกันอะคิดไปว่าเขานินทาเราหรือเปล่าวะเขาว่าเราหรือเปล่าว่าเราแบบทำงานไม่ดีพอหรือเปล่าวะเนี่ยคือจริงๆไม่ดีนะคะทุกคนอย่าทำแบบนั้นแต่พอวันนึงที่เราเติบโตขึ้นน่ะ คือพอวันนึงที่เราทำงานมันนานมากขึ้นมันก็เลยคิดได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันไม่ได้ไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้นที่เขานั่งกอดอกที่เขาคุยกันเขาอาจจะคุยเรื่องงานก็ได้เขาอาจจะชื่นชมเราก็ได้ทำไมไม่คิดอย่างนี้หรือแม้กระทั่งที่เขานั่งกอดอกที่น่าเครียดเขาอาจจะคิดเรื่องลูกคิดเรื่องสามีคิดเรื่องค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถ whatever ทุกคนมันมีเรื่องอะไรให้คิดเต็มไปหมดเลยที่ไม่เกี่ยวกับเราเราเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งเป็นตัวประกอบหนึ่งเท่านั้นในชีวิตเขาทุกคนต่างเป็นพระเอกนางเอกในชีวิตตัวเองไม่ได้มีใครสนใจเราขนาดนั้นเพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของตัวเองไปค่ะแค่ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ก็พอแล้วส่วนคนอื่นจะคิดยังไงให้มันไปเป็นปัญหาของคนอื่น และต่อมาเกือบข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือคำพูดที่เราพูดออกไปอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะพิธีกรหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีพลังมากกว่าที่เราคิด นี่คือสิ่งที่ปองเรียนรู้มาได้เลยนะว่าคำพูดอะมันทรงพลังมาก มันจะดีหรือมันไม่ดี มันสามารถเปลี่ยนบรรยากาศในงานที่กำลังคุกรุ่นปองเคยไปทำงานที่มันเป็นงานบริษัทน้ำมันนะ ถ้าเอ่ยชื่อมารู้อยู่แล้ว แล้วจะต้องเชิญสื่อไปเพราะเรากำลังจะทำบ่อขุดเจาะน้ำมัน แล้วแบบ บรรยากาศมันคุกรุ่นมากผู้บริหารกับสื่อมวลชนท้องถิ่นที่จะไปทำบ่อขุดเจาะที่นั่นกำลังตีกันแบบคุกรุ่นเรื่องแบบสภาพแวดล้อมเรื่องชาวบ้าน แต่หน้าที่ของพิธีกรค่ะ คือคำพูดเราเนี่ยมันสำคัญมาก น้ำเสียงอารมณ์รอยยิ้มคำพูดของพิธีกรที่กลั่นกรองออกมาแล้วคิดมาอย่างดี คิดแทนลูกค้าแล้วว่าเราจะพูดอะไรเพื่อให้บรรยากาศเป็น blend มัน smooth อะแกมันเปลี่ยนบรรยากาศงานได้ทั้งหมด หรืองานวิชาการที่มันดูโอ้โหเครียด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 มาก เราเปลี่ยนบรรยากาศงานให้มันดูแบบ smooth ได้ หรือแบบไปสัมมนาเรื่องโรคมะเร็งโอ้โห มีแต่คนเครียดเครียดเครียดเรื่องโรคมะเร็งเรื่องโอศัพท์วิชาการ หน้าที่พิธีกรคือทำไอ้ข้อมูลยากๆนั้นให้ง่ายค่ะคำพูดมันเลยมีพลังมีความหมายมากกว่าที่เราคิด แล้วเทคนิคของปองเลยนะ อันนี้แถมให้ คือปองอ่ะจะให้ meaning ในคำที่ปองพูด คืออย่างเช่นปองบอกว่าเรื่องเนี้ยมันสำคัญ ปองจะให้ meaning ว่าเรื่องเนี้ยมันสำคัญยังไง อย่างแบบคุยเรื่องโรคมะเร็ง โรคมะเร็งเนี่ยปองหาข้อมูลมาก่อนนะลูกค้าไม่มีให้ คนไทยเนี่ยตายติดอันดับที่เท่าไหร่ แล้วเป็นมะเร็งเกี่ยวกับอะไร ปองทำ research มาหมด ปองให้ meaning ในสิ่งที่พูด แล้วก็เอาข้อความที่จะพูดเข้าไปไว้ในหัวใจกลั่นกรองมันออกมาให้เป็นภาษาที่ง่ายที่สุด เนี่ยคำพูดมันเลยทรงพลังมากกว่าที่เราคิด แล้วเรื่องพวกเนี้ย ปองเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลย เวลาที่ปองทะเลาะกับแม่ทะเลาะกับพ่ออย่างเงี้ยทะเลาะกับแฟน ปองก็เอาหลักจิตวิทยาพวกนี้หลักการเลือกใช้คำพูดการสื่อสารพวกนี้เอามาใช้ได้ แล้วทุกวันนี้ปองก็ทะเลาะกับคนอื่นน้อยลง หรือแม้กระทั่งการคุยกับตัวเอง self talk กับตัวเองอะคือกลับมาฮิวใจตัวเองได้แบบดีมากๆเกือบ 100%ก็เพราะว่าเรื่องพลังของคำพูด ถ้าใครอยากให้ทำเรื่องนี้คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ ทีนี้มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะ คลิปนี้ยาวมากนะคะ และข้อสุดท้ายของเราทำยากที่สุดแล้วค่ะ นั่นก็คือปล่อยวางค่ะ หยุดคิดว่าทุกอย่างมันจะต้อง perfect คือปองเป็นคนที่แบบชอบบอกตัวเองว่า ฉันเป็น perfectionist ทุกอย่างมันต้อง perfect คิวมันต้องเป๊ะงานมันต้องเป๊ะทุกอย่างต้องเป๊ะ แต่อย่าลืมว่าไม่ว่าจะอีเวนต์รายการทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ได้set up ไม่ได้ take ได้ ไม่ได้cut scene ได้ไม่มีอะไรเป๊ะหรอกค่ะ ปองทำมาตั้งแต่รายการถ่ายทอดสด ปองทำมาตั้งแต่รายการที่เป็นเทปเนาะหรือแม้กระทั่งปองทำอีเวนต์เยอะๆอย่างนี้อีเวนต์มันก็เหมือนรายการสดอะไลฟ์สดอย่างเงี้ยมันมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นระหว่างนั้นได้ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันคือมนุษย์ แล้วยิ่งเวลาที่เราพูดอะค่ะ หลาย ๆ ครั้งในตอนเด็ก ๆ นะ เราคาดหวังให้มัน perfect ต้องพูดตรงตามสคริปต์เป๊ะห้ามผิดห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่น คือกดดันตัวเอง แต่จริงๆแล้วทุกคนจากประสบการณ์ปองนะ เสน่ห์ที่สุดของการเป็นพิธีกรเลยคือการพูดในสิ่งที่มนุษย์พูดกันจริงๆอ่ะสื่อสารที่เราต้องการสื่อไปให้มนุษย์ฟังไม่ใช่อ่านกระดาษให้เขาฟัง ไม่เอาแบบนั้นเนาะลองกลั่นกรองคำพูดลองคิดคำพูดออกมามันอาจจะยากนิดนึงต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงใช้เวลานิดนึงแต่ว่ามันจะมีความเป็นมนุษย์มันจะมีความมีเสน่ห์แล้วเราก็ไม่ต้องติด perfect ไม่ต้องให้ทุกอย่างมัน perfect คือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเรื่องหน้างานถ้ามันมีอุบัติเหตุบ้างจะเกิดจากเราบ้างเกิดจากลูกค้าเกิดจากคนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรา non control บางครั้งก็ต้องปล่อยวางแล้วปล่อยมันไปเรียนรู้จากข้อผิดพลาดแล้วเอามาแก้ไขในงานต่อๆไปทำให้มันดีขึ้นค่ะหรือถ้ามันเกิดจากตัวเราจริงๆลองถามตัวเองว่าแล้วเรื่องนี้เราเอาไปแก้ไขยังไงได้บ้างเราทำให้มันดีขึ้นในครั้งต่อไปยังไงได้บ้างถ้าเกิดจากลูกค้าทีนี้ก็ต้องปล่อยแหละแค่ support แค่ช่วยกันเพราะเราคือทีมเดียวกันไม่ต้องพยายามทำให้มัน perfect แค่ให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่เราใส่ความตั้งใจไปอย่างเต็มที่ก็พอแล้วค่ะมันไม่มีอะไรบนโลกนี้ perfect คิดว่า10ข้อนี้นะคะทุกคนน่าจะลองเอาไปเป็นแนวคิดลองแบบเชื่อมโยงกับงานตัวเองก็ได้เอาไปเป็นแนวคิดถ้าใครเพิ่งเข้ามาในวงการ MC พิธีกรอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเอาไปฟังดูถ้าเกิดได้ยินเสียงเหมือนใครกลก็คือ น้องหมา <laughs> หลับอยู่ข้างหลังนะคะอ่ะฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน Pingpong Lab Talk ค่ะเดี๋ยวเราจะมาอัพคลิปใหม่ทุกอาทิตย์กันเลยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะมีอะไรคอมเมนต์กันมานะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย